ครับ มาเจอกันครั้งนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ สร้างสไลด์จาก แอปของ Google นะครับ อันนี้ที่ผมสร้างเอาไว้ ทำเอาไว้ เมื่อสักครู่นี้นะครับก็ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำ background นะครับการทำสีให้ background หรือว่าการใช้ รูปภาพหรือว่า ค้นหานะครับ background เพื่อที่จะมาใช้ในงานสไลด์ในส่วนของ Google นะครับอันนี้ที่ผมทำเอาไว้นะครับ คราวนี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะกลับไปที่ตัวนี้นะครับผมก็จะใช้ ของ สไลด์ใน Google เนี่ยมันสามารถที่จะเข้าไปทำในไดรฟ์นี้ก็ได้นะหรือว่า เลื่อนลงมาแล้วกดที่สไลด์นี้เลยนะครับ เป็นอะไรที่แบบง่ายแล้วก็ คล่องตัวดีนะครับเราไม่ต้องไปลงโปรแกรมอะไรมากนะครับ ทีนี้ให้เรามาที่ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับ ชิ้นงานใหม่นะครับตัวนี้ นี้พอเราเข้ามาหน้าแอปแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือ นี่ก็คือ เขาเรียก เป็นแบบ พื้นหลังที่ว่า เขาให้มานะก็คือเราสามารถที่จะเอาตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับสามารถจะไปใช้งานได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นตัว เดิมนะครับตัวเดิม อันนี้คืออย่างแรกนะครับเราสามารถที่เลือกใช้ตัวนี้ได้นะครับ เราจะเลือกใช้ตัวนี้ได้เดี๋ยวสามารถที่จะนำเข้า ไปโหลดเนี่ยนำเข้ามาได้นะครับตัวนี้มันจะเป็นของฟรีหมดก็คือไปโหลดนำเข้ามาเพิ่มได้นะครับก็เลือกที่เป็นของฟรีนะครับ ในนี้ในส่วนของ อีกส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้คืออันแรกไม่ผ่านไปแล้วอันนี้คืออย่างที่สองก็ให้เรา มาคลิกที่ตัวงานนี้ก่อนนะแล้วก็คลิกขวานะ แล้วก็ให้เรา ใช้ layout นะก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ว่างนะ ทีนี้ต่อไปเนี่ยการใช้ การสร้าง background เนี่ย ให้งานเนี่ยอย่างที่สองก็คือ การใส่สีของเราเองครับการให้สีของเราเองนะครับ ก็พอเรามาอยู่ตรงนี้แล้วให้เรามาที่ตัวคำว่าสไลด์นะครับ จะมีคำว่าเปลี่ยนพื้นหลังนะครับ ก็เป็นพวกสีนี่นะครับ อันนี้เป็นสีขาวนะครับ ก็ให้เราเลือกอันนี้คือรูปแบบปกตินะครับปกติ ก็คือ เราสามารถที่เลือกตรงไหนก็ได้นะตัวนี้นะครับ อันนี้คือรูปแบบปกตินะครับ คราวนี้ถ้าเราไม่ต้องการนะครับมันก็มีการไล่ระดับสี ก็คือตัวนี้ นะครับ หรือถ้าเราไม่ต้องการนะครับก็ให้เรามาใช้ตัวนี้เลย กำหนดเองนะกำหนดเอง ทีนี้ตัวนี้สีนี้มันยังเป็นตัว สีของตัวนี้อยู่แล้วก็ไล่ไปให้มัน อันนี้คือแดงนะครับ อันนี้เราใช้รัศมีนะครับอันนี้ก็ จะ เชิงเส้นนะครับก็จะเป็นเส้น อันนี้ก็จะเป็นองศา นะครับ90 180นะครับมันจะเป็นองศานะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มครับเพิ่ม อันนี้เราสามารถจะเพิ่มสีได้นะเพิ่มสีได้ แล้วก็นำสีเนี่ยมาเพิ่มได้เป็นสีชมพู แล้วก็ไล่ไป ได้สีชมพูนะ คราวนี้จะกลายเป็น3 สีนะครับ3สีครับ ได้มาตรงนี้ สมมติถ้าเราต้องการอีกสีหนึ่งเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เพิ่ม แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ ก็จะกลายเป็นประมาณนี้นะ เราสามารถเอาลบสีเก่าไปได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ตกลง เสร็จสิ้น นี่ก็คือ ไอ้ตัวที่เราทำเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นการนำ การเปลี่ยนพื้นหลังนะครับก็โดยการกำหนดสีเองนะครับกำหนดสีเองคราวนี้ยังมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็จะใช้ ตัวนี้ก่อนครับ การเปลี่ยนพื้นหลังครับ นี่เราก็จะใช้สีเดิมนะครับ ก็จะเป็นสีขาวเหมือนเดิมก่อนนะโอเคเสร็จสิ้น คราวนี้เราจะใช้ พื้นหลังนะพื้นหลัง นะในการ กำหนด หรือว่าหามาจากตัว search นะครับเราจะไปหาไอ้ ตัว search เนี่ยจากพื้นหลังตัวเนี้ย มานะครับอย่างเช่นรูปภาพเนี่ยนะ เราสามารถจะใช้รูปภาพจากกล้องก็ได้นะครับก็คืออัปโหลดนะครับลากมานะครับ หรือจากกล้องจากใช้ URL แล้วก็ Photo นะ แล้วก็ Google Drive นะครับหรือเห็นไหมครับตัวนี้ จะเป็น Google คนรูปนะครับเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับก็ background นะครับ ก็คลิกไป นี่ก็คือ background ที่สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับเพราะถ้าออกมาจาก Google และเป็นของ Google เองเนี่ยเราก็สามารถที่จะ นำออกไปใช้ได้เลยนะครับนำออกไปใช้ได้เลยนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่แทรกพอเราคลิกตรงนี้ปุ๊บเราก็คลิกที่แทรกไป เดี๋ยวก็เสร็จสิ้น นี่ครับเห็นไหมครับ คราวนี้เราจะลองมาใช้ตัวนี้เลือกสไลด์นะครับแล้วก็ การเปลี่ยนสไลด์นะครับ เราคลิกที่ตรงนี้นะครับเป็น ลูกบาศก์นะครับ เสร็จแล้วก็ลองเล่นดู นะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ให้เรานะครับให้เรา นะครับมาที่ ตัว นี้ ข้อความเนี่ยนะแล้วก็ ลองพิมพ์ดู โอเคนะครับผมก็ นะครับอันนี้ก็ ให้ ขยายตัวอักษร 48 คลิกครั้งเดียวนะ60แล้วก็เปลี่ยนสี นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอย่างหนานะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมก็คือ ตัวนี้ จากกลางนะครับ อันนี้ก็ ในส่วนของ การจัดนี้เราสามารถที่จะใช้ตัวนี้ก็ได้นะ เครื่องหมาย อะไรนะตัว cursor บวกลบบนล่างเนี่ยของตัวเนี้ยของไอตัวคีย์บอร์ดเนี่ยใช้ได้นะครับ คราวนี้พอเราทำตัวนี้เสร็จแล้วนะครับคราวนี้ เราก็มาที่ตัวนี้เหมือนเดิมอันนี้ที่จริงมันเรียกสไลด์อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เนี่ยว่าสไลด์อยู่ตรงไหนนะครับ ก็ให้เรา เลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับเลือกสไลด์อีกครั้งหนึ่งนะครับ สไลด์นะครับ คราวนี้ให้เรามาคลิกที่ตัวนี้ เสร็จแล้วก็มาบวกที่ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นขยายขึ้นไปนะครับ อันนี้ถ้าเมื่อคลิกเนี่ยเราต้อง enter มันถึงจะปรากฏอันนี้ผมก็จะเลือกต่อจากภาพก่อนหน้านะครับ เสร็จแล้วก็ เร็วนะครับจะเร็วขนาดไหนก็ได้นะหรือออกมาประมาณนี้ก็ได้นะ เสร็จแล้วก็ลองเล่นดู ครับ วันนี้ผมก็แนะนำไว้เท่านี้ก่อนครับวิธีการ ใช้ background นะครับการสร้าง background เอาไปใช้เองนะครับแล้วก็การใส่ตัวอักษรเข้าไปแล้วก็ลูกเล่น อีกนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยในการทำสไลด์นะครับครับวันนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ ไปดูวิดีโอตัวอื่นด้วยนะครับเพราะว่าผมทำเอาไว้ บ้างเหมือนกันนะครับก็ไปดูตัวอื่นด้วยนะครับครับวันนี้ ก็สวัสดีนะครับ